กระเป๋าทรงพอชนะคะ ที่บอกเลยว่าขายดีมาก ไม่ว่าจะสะพาย cross body นะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะสะพายขึ้นไหล่หรือว่าคล้องมือได้หมดเลยเนาะนี่เป็นทรงพอชนะคะขนาดของเขาอยู่ที่ 9 นิ้วนั่นเองนี่คล้องมือก็เก๋นะคะ หรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่ cross body ได้หมดเลยเนาะนี่มาพร้อมนี่เลย ตัวนี้ถอดออกก็ได้นี่เก๋ๆเลยค่ะ นี่เก็บได้น่ารักมาก ตัวนี้นะคะเป็นหนังแกะนิ่มและเบามากไซส์อยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ใช้งานง่ายอีกแล้ว เพราะว่าตัวนี้นะคะ ปากกระเป๋าของเขาเป็นแบบเปิดแม่ซิปแบบนี้เลยค่ะ เปิดออกมาอ้ากว้างเลยจ้า นี่ภายในก็บุหนังแบบนี้เลย สวยมากนี่ไซส์ของเขาอยู่ที่ 9 นิ้ว เปิดปิดบิดล็อกปิดปิดนะคะ ก็รูดซิปได้เลยใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะนี่ตัวนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ ใส่มือถือตระกูล plus ได้นะคะ เป็นสไตล์แบบ Porsche แบบนี้นั่นเอง รุ่น Silas นะ ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือเพียง 2,655 บาท จัดส่งให้ฟรีเลยจ้า นี่ ตัวนี้มีบริการเก็บเงินปลายทาง แกะแท้ทั้งใบ แล้วบอกเลยว่าน้ำหนักเบาบูดเบาสุดเบาจริงนะคะ เพราะว่าน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 200 กรัมเท่านั้นเอง นี่เบาแบบกระเป๋าผ้าเลย นิ่มและเบามากและที่สำคัญนะคะ พับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้นะ ตัวนี้ก้นของเขานะคะรองรับน้ำหนักใส่ของได้จุอยู่นะคะนี่ตัวนี้แล้วก็ก้นไม่ย้วยด้วยทำให้กระเป๋าเป็นทรงนั่นเองอะสนใจนะตัวนี้ตัดมา 3 สีเลยไม่ว่าจะสีดำนะคะ สีนูดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้นะ สนใจก็แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ นี่เป็นลายแบบนี้นั่นเองนี่ตัวนี้นะคะ สวยมากนี่ อ่ะสนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ